ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn Lightning Your shortcut to brilliance.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Learn Lightning ช่องที่จะพาคุณพบกับเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ของความรู้ เราเข้ามาเพื่อเปิดประตูสู่โลกของความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจในวันนี้เอง Learn Lightning คือสถานที่ที่เราช่วยคุณค้นพบสาระสำคัญของหนังสือ ในเวลาไม่กี่นาที เราเชื่อในแนวคิดของ Your Shortcut to Brilliance หรือเส้นทางทางลัดสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้คุณได้รับความรู้และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้เวลาอย่างมาก ทุกความรู้ที่สำคัญก็อยู่ที่นี่ พวกเราเริ่มต้นในการสรุปและแชร์สาระสำคัญจากหนังสือ และแหล่งข้อมูลที่หลากหลาย เราขอเป็นเครื่องมือให้คุณสามารถรู้ความรู้สำคัญอย่างรวดเร็ว และอย่างสร้างสรรค์ ด้วย Learn Lightning คุณจะได้รับการสรุปที่ครอบคลุมและเข้าใจง่าย เพื่อเพิ่มความรู้ของคุณครับ ในวิดีโอนี้ เราจะสรุปหนังสือ กินกบตัวนั้นซะของ Brian Tracy ซึ่งเป็นหนังสือที่เน้นการจัดการเวลาและการเพิ่มประสิทธิภาพในชีวิตทั้งส่วนบุคคลและการทำงาน หนังสือนี้เน้นไปที่ เปลี่ยนวิธีคิด เริ่มด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดและการรับมือกับความรับผิดชอบในชีวิตประจำวัน ควบคุมกิจกรรม การควบคุมกิจกรรมต่างๆ คือการหยุดทำสิ่งที่ไม่สำคัญ และใช้เวลามากกว่าสิ่งที่สำคัญ การค้นหาความสำเร็จ ค้นหาวิธีที่คนที่ประสบความสำเร็จทำในชีวิตเขาและทำตาม เรียนรู้จัดลำดับความสำคัญ จัดลำดับงานตามความสำคัญ และลงมือทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน จดจ่อกับภารกิจที่สำคัญ มุ่งมั่นในการทำงานสำคัญ และทำมันให้ดีและเสร็จสมบูรณ์ เลือกงานที่สำคัญ การเลือกงานที่สำคัญที่สุดในแต่ละช่วงเวลา และทำมันให้เสร็จอย่างรวดเร็ว การมุ่งเน้นที่การลงมือทำ ลงมือทำงานสำคัญอย่างรวดเร็ว และไม่รีรอ การจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพ การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพเป็นกุญแจสำคัญ กินกบตัวนั้นซะ การลงมือทำสิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่จะทำสิ่งอื่น การเลื่อนสิ่งที่น่าเกลียด เลือกทำสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดก่อน การเข้าใส่งานที่สำคัญ รีบเร่งทำงานสำคัญเสมอต่อ การฝึกจัดการกับงานสำคัญ ฝึกจัดการกับงานที่สำคัญให้เป็นนิสัย การใส่ใจกับเวลา ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพทุกนาที การสร้างนิสัย การสร้างนิสัยให้เราลงมือทำสิ่งสำคัญตลอดเวลา การฝึกซ้อม การฝึกซ้อมเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาทักษะ การปกป้องพลังงาน การดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การใช้เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการทำงาน และไม่ให้มันกังวลหรือขัดขวาง การยอมรับคำว่าไม่ การยอมรับคำปฏิเสธเมื่อมีสิ่งอื่นที่สำคัญ การเรียนรู้ การเรียนรู้จากคนอื่น และการพัฒนาตนเอง การตั้งมาตรฐานสูง ตั้งมาตรฐานสูงเพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ การทำงานเสียใจ ทำงานที่ยากและใหญ่ที่สุดด้วยการแบ่งย่อยและทำทีละขั้นตอน การพูดกับตัวเอง การพูดกับตัวเองเพื่อกระตุ้นให้ลงมือทำ ที่สำคัญคือการลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุด และไม่ให้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งกีดกัน อ่านหนังสือนี้และนำคำแนะนำเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตของคุณ ในช่วงท้ายนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับความสำเร็จในชีวิต นั่นก็คือการเตรียมพร้อมและการตั้งเป้าหมาย รู้จักวางแผนให้ดีก่อนลงมือทำ ความสำเร็จไม่มาโดยบังเอิญ การวางแผนอย่างดีจะช่วยให้เราเอาชนะปัญหาและความท้าทายในการเดินทางของเรา ประหยัดเวลาด้วยการวางแผน แทนที่จะใช้เวลาต่อสนิทที่ไม่มีเป้าหมาย วางแผนจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้น กำหนดเป้าหมายของชีวิตให้ชัดเจน การมีเป้าหมายชัดเจนจะช่วยให้เรามีแนวทางและเป้าหมายในชีวิต ระบุกฎข้อสำคัญ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องยาก การเขียนสิ่งที่ต้องทำลงบนกระดาษจะช่วยให้เราจดจำและปฏิบัติตามกฎข้อสำคัญได้ง่ายขึ้น การมีความชัดเจน ความชัดเจนในเป้าหมายเป็นแก่นของการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ความยิ่งใหญ่ในการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ ช่วยเรามีแรงผลักดันในการปฏิบัติตามเป้าหมาย เขียนเป้าหมายลงกระดาษ คนที่เขียนเป้าหมายลงกระดาษมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่เขียน ทบทวนเป้าหมายและมุมมองในอนาคต ความชัดเจนในวิสัยทัศน์อนาคตจะช่วยให้เราปรับการกระทำในปัจจุบันให้สอดคล้อง พิจารณาเรื่องนี้และทบทวนเป้าหมายของคุณทุกวัน และจงทำตามแผนที่คุณตั้งไว้ จดจำว่าคนที่มีแผนและรายละเอียดสำหรับการตั้งเป้าหมายมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จในการตั้งเป้าหมายและเตรียมพร้อมในชีวิตของคุณครับ นี่คือหลักสำคัญของหนังสือกินกบตัวนั้นซะ โดยการลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตของคุณ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่คุณมาเยือน Learn Lightning และร่วมเดินทางของความรู้กับเราครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถลงทุนได้ในชีวิตของคุณ และเรายินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความรู้ของคุณ อย่าลืมติดตามเราและกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราในการสร้างความรู้และสาระสำคัญในอนาคตครับ ขอให้คุณมีความสุขและความสำเร็จในการเรียนรู้ของคุณ พร้อมกับ Learn Lightning อยู่เสมอ เป็นเพื่อนคุณในการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำและการเติบโตที่น่าพึงพอใจ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใด ๆ โปรดแสดงในกล่องความเห็นด้านล่าง และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้และความเห็นของคุณกับเราครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง และขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความรู้และความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ในการเรียนรู้ ขอบคุณและสวัสดีครับ